สวัสดีเพื่อนๆชาว Linecookierun นี่ก็จะมา เก็บค่าประสบการณ์นะ เก็บได้เยอะทีเดียวเลยนะสุดเนี่ยผมใช้แค่เนี้ย ใช้แค่เนี้ยไม่มีอย่างอื่นอะ หมด ไอ้กล่องหีบผมก็ใช้ความสามารถของแม่เหล็ก ได้เยอะหรือเปล่าก็ ไปลองดูอ่ะ แค่ที่ไรหลุดทุกทีนะฮะ ไม่รู้คลิปนี้มันจะกระตุกหรือเปล่าเนี่ย แหลกที่หายฮะ
ไร้ค่าที่สุด
มันแหลกมากนะฮะ
แล้วแต่หนูก็
ไม่ไหวไม่ไหว ให้แต่ตัวมีแล้วนะฮะเนี่ย ตัวไม่มีไม่รู้อยู่ตรงไหน อันนี้ผมก็เพิ่งเริ่มแคสนะฮะ ผมไม่ได้แคสมาประมาณ1 เดือนแล้วล่ะ เรียนนะช่วงนั้นเรียนนะ ไม่ค่อยได้มาแคสเท่าไหร่ แต่นี้ก็จะมาเล่นให้ดูเก็บค่าประสบการณ์นะ ผมก็ไม่รู้มันได้เยอะหรือเปล่าเห็นเขาบอกก็ได้เยอะเหมือนกันอะ ผมก็ไม่เคยมาเก็บค่าประสบการณ์นะฮะ ผมก็เล่นไปธรรมดานะฮะ ตามนี้ด่านแรกเหมือนกัน จะมาเก็บกันให้ดูเลยสดๆเลยฮะ แล้วก็หลบมาช่วย ช่วยดีมากเลยเพื่อน ผมไม่ชอบตอนมันแหลกนะฮะ จะพาผมชนแล้วพาผมตกนี่แหละ ยุ่งแล้วครับทีนี้ ตัววายมันมา3รอบแล้วครับ โอ้โห จะให้กูดองตัววายได้ไง จะมีตัววาย10ตัวจะไม่ว่าเลยนะครับ นี่มันมีแค่ตัวเดียว แต่มันให้มา3ตัวแล้วครับ ตัวอื่นก็ไม่ให้นะ ให้ไม่มีตัววายนะฮะ แย่ตัวคิวนี่แหละ เจ๋งนะครับ ว่าแต่ผมจะเก็บได้หรือเปล่า โอ้โห ได้นะครับ แต่ถ้าให้ดีเนี่ยผมอยากให้แฟรี่มาช่วยมากเลยตอนนี้ ถ้าแฟรี่มาช่วยนะผมจะรักษาดีอย่างที่สุดเลย เท่าชีวิตเลย จริงๆนะแฟรี่มา จะปลื้มนะครับตอนนี้ แย่นะครับ แฟรี่มาครับ โอ้โห ผมนี่ปลื้มเลยครับ ผมจะรักษามันให้ดีแล้วฮะ ขอปุ๊บมาพับนะครับ โอ้โห เจ้าแฟรี่เนี่ยมัน มหัศจรรย์จริงๆฮะ พอปุ๊บมาปั๊บผมก็จะรักษามันให้ดีที่สุดเลยฮะ นี่ครับผมรอตอนนี้ครับแฟรี่มาแล้วนักทำ ตัวยิงปืนก็จะมาแล้วมันไม่พิเศษ ผมรอมันนานครับแต่นาน ช่วงนี้นะครับที่ผมจะชนครับ มันเร็วนะครับสมบัติมันเพิ่มความเร็ว ปกติผมเล่นทำคะแนนมันก็ไม่ชนนะ ผมไม่เคยชนเลยนะด่านหนึ่งเนี่ย อีซอสหนึ่งโอ้โหผมชนแล้วแฟรี่หายครับ เนี่ยนะครับ มันแหลกครับมันเลยทำให้ผมชน ถ้ามันไม่แหลกเนี่ยผมจะไม่ชนเลยจริงๆครับผมพูดจริงๆเลย ผมเล่นเนี่ยผมไม่เคยชนแล้วแต่นี่มันแหลกครับ มันแหลกนะครับโอ้โหไม่ อัดคลิปที่ไรมันแหลกทุกทีเลยครับโอ้โหไม่ไหวแล้ว จบแล้วครับชีวิตแรก ต่อที่หมาป่าครับ ผมก็เวลาจะวิ่งผ่านผมจะเอาใช้ตัวทำคะแนนฮะ ตัวทำคะแนนที่เร็วๆนะฮะยิ่งหมาป่านี่ยิ่งเร็วเลยฮะ มันแปลงร่างได้เร็วนะสังเกตดูดีๆ เจ้ามวยไทยก็ดีนะเพราะมวยไทยมันอยู่ได้นานแต่หมาป่ามันจะ แปลงร่างเร็วนะฮะ สังเกตดูเจ้าหลอดภูเก็ตนะครับมัน ไหวมากเลย เอาละครับบนหน้าทางครับ ผมชอบนะครับบนหน้าทางรถไฟ ผมลุ้นผู้ดาวเลยครับ ดูจากสีหน้าแล้วไม่มีผู้ดาวสักอันเลยฮะ โอ้โหผมไม่ค่อยชอบนะครับไม่มีผู้ดาวครับ คะแนนมันไม่มาครับ เย้เชียร์ลีดเดอร์มา2แล้วนะ บนหน้าทางมาอีกครั้งครับ บนทัดทามโอ้โหขึ้นบ่อยจังช่วงนี้ ขึ้นบ่อยจังเลยช่วงนี้ เนี่ยมันแปลงร่างไหวตรงนี้ผมชอบมัน ชอบที่สุด ระหว่างมวยไทยกับหมาป่าผมว่า มวยไทยมันจะดีกว่า แต่ในการแปลงร่างนะครับ หมาป่าแปลงเร็วกว่าครับแต่มันหมดเร็ว มวยไทยแปลงช้ากว่าแต่มัน อยู่ได้นานครับ เนี่ยครับมันแปลงเร็วมากเลย ผมก็ไม่รู้นะระหว่างหมาป่ากับมวยไทย เวลามันทำลายสิ่งของตัวไหนมันได้คะแนนเยอะกว่ากัน เรื่องนี้ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ผมไม่เคยไปสืบค้นประวัติมันครับ จบไปแล้วครับ มาดูกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่20,000เลยครับ เป็นยังไงครับโอ้โหถือว่ามหาศาลเลยนะครับ 20,000เลยครับ สุดยอดไปเลยนะครับ ก็ลองเอาไป เล่นกันดูได้นะครับ 20,000เลยครับ ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ